สวัสดีครับ ผมชื่อนาย Ratchakan Kwathai นะครับ เอ่อวันนี้ผมจะพามาทำความรู้จัก การยืดเหยียดกล้ามเนื้อ ก่อนออกกำลังกายและหลังออกกำลังกายนะครับ ครับ ทำไมต้องยืดเหยียดกล้ามเนื้อก่อนออกกำลังกายใช่ไหมครับเอ่อประเด็นหลักๆก็คือ เพื่อให้ร่างกายมีการเตรียมความพร้อมก่อนการออกกำลังกายที่ดีนะครับ แล้วก็เพื่อป้องกันอาการบาดเจ็บด้วยนะครับ แล้วก็ทำให้ร่างกาย ข้อต่อหรือว่าระบบต่างๆทำงานได้ดีขึ้นนะครับ ครับวันนี้ผมจะพามาทำความรู้จักกับท่ายืดเหยียดกล้ามเนื้อก่อนการออกกำลังกายนะครับผมครับมาดูกันเลยครับ ครับสำหรับท่าที่หนึ่งนะครับ ยืนแยกขานะครับ แล้วก็ ทำค้างไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า วินาทีนะครับ ในแต่ละท่าครับ แล้วก็สลับซ้ายขวานะครับ ข้างละ สิบถึงสิบห้า วินาทีเหมือนเดิม ครับ ท่าต่อไปนะครับ แยกขาครับ ทำขาให้เป็นมุมนะครับ แล้วก็สลับซ้ายขวาเหมือนเดิมนะครับ ทำอย่างละ สิบถึงสิบห้า วินาทีทุกท่าเลยนะครับ แล้วก็ท่าต่อไปนะครับ ดึงขาขึ้นมาครับ ทำค้างไว้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นท่าต่อไปครับท่านี้ ท่าต่อไปก็ท่านี้นะครับ ครับ เหนื่อยมากๆเลย แต่ว่าอย่าลืมนะครับ หลังจากที่ออกกำลังกายเสร็จแล้ว ต้องมีการยืดเหยียดกล้ามเนื้อด้วยครับ เพื่อให้ร่างกาย ลดอาการบาดเจ็บได้นะครับ ครับ วันนี้เราจะพามายืดเหยียดกล้ามเนื้อหลังจากการออกกำลังกายนะครับ ครับวันนี้จะพามา ยืดเหยียดกล้ามเนื้อแบบการนั่งนะครับ ครับ ท่าแรกนะครับ เหยียดขาออกไปนะครับทั้งสองข้างครับแล้วก็ก้มลงมาครับ ก้มลงมาให้ได้มากที่สุดนะครับ ครับแล้วก็ท่าต่อไปก็ทำสลับกันไปทั้งซ้ายและขวานะครับ แบบนี้จะนับเป็นหนึ่งท่านะครับ ทำค้างไว้อย่างละประมาณ สิบถึงสิบห้า วินาทีนะครับ ครับท่าต่อไปก็ แบบนี้นะครับ งอขาลงมานะครับ ทำให้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ครับ ก็ทำสลับกันทั้งซ้ายและขวาครับ ท่าต่อไปนะครับ การยืดขาตรงๆนะครับแล้วก็ก้มลงไปให้สุดเลยครับ ท่านี้ถ้าใครยังทำไม่ได้ก็พยายามก้มไปให้ ได้ต่ำที่สุดนะครับ ท่าต่อไปนะครับคือยกขาขึ้นมาครับ และทำแบบนี้ครับ ท่าต่อไปก็ สวัสดีครับแล้วก็เอามือไขว้มาข้างหน้านะครับ ทำค้างไว้อย่างละ สิบถึงสิบห้า วินาทีนะครับ สำหรับท่าต่อไปก็ ยกขาขึ้นมาข้างหน้าครับ จะทำให้ได้กล้ามเนื้อที่ส่วนต่างๆนะครับ ครับ เอ่อก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการ ยืดกล้ามเนื้อนะครับ ทั้งกะก่อนออกและหลังออกกำลังกายนะครับ เอ่อ อย่างที่พูดไปแล้วข้างต้นนะครับ การออกกำลังกายนะครับต้องมีการยืด ก่อนและหลังออกกำลังกายนะครับ เพื่อป้องกันอาการบาดเจ็บนะครับเพื่อให้ระบบร่างกายทำงานได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็เพื่อให้ <coughs> เอ่อระบบข้อต่อต่างๆนะครับพร้อมสำหรับการออกกำลังกายครับ เอ่อทำไมต้องยืดเหยียด หลังจากที่ออกกำลังกายมาแล้วใช่ไหมครับ เอ่อเพราะว่า เพื่อให้ร่างกายนะครับกลับมา จากอุณหภูมิปกตินะครับเพราะว่าร่างกายเราไปออกกำลังกายมาจะทำให้หัวใจเราเต้นเร็วกว่าปกติปกตินะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องเอ่อ มีการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับเพื่อให้ร่างกายเอ่อกลับมาเป็นปกติครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับก็จบลงไปแล้วนะครับ สำหรับการออกกำลังกายครับเอ่อเพื่อนๆก็ลอง นำไปปฏิบัติตามดูได้นะครับเอ่อทั้งนี้ทั้งนั้นก็ เอ่อต้องระวังด้วยนะครับระวังบาดเจ็บด้วยนะครับก็ต้องยืดและ อ่อยก่อนออกกำลังกายนะครับครับขอบคุณครับผม